สวัสดีคร
ครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมครับแม็กกรทัศน์ครับ
ับสวัสดีพี่พี่ๆสื่อมวลชนครับผม นัทณัฐสิทธิ์ครับ
ไม่เจอหน้ากันนานเป็นไงบ้าง
ใช่ ก็น่ารักขึ้นครับไปถึงน้องนัทน่ารักขึ้นครับ
อืม เอานายก็น่ารักเหมือนเดิมอยู่แล้วแล้วพี่แม็กเป็นไงหล่อขึ้นไหมครับ
นิดนึงก็ได้ครับ
โอ้ย
เอาอย่างนี้อย่างนี้ต้องให้คนอื่นบอกน้องนัทต้องบอกสิ
อ่า ไงก็หล่อขึ้นเนี่ยวันนี้แบบนัทชอบผมพี่แม็กมากครับมีความแบบจะงอยที่ที่ไม่ปกติอ่าโค้งกว่าปกติ
เขามีชื่อด้วยนะวันเนี้ย
อะไร
ที่พี่แม็กเขามีชิงรางวัลด้วยใช่ไหม
ใช
ครับอ๋ออ๋อชื่อใช่ครับผม่ก็ดีใจมากครับที่ได้มาติดเข้าไปในสล็อตนี้ครับผมก็อยากฝากทุกคนมาเป็นกำลังใจให้กับไทเปอร์นะครับ
อืม พูดเหมือนปลากระป๋องเลยติดอ่าครับ
ครับผมก็ดีใจมากดีใจมาก
เป็นไงกับรางวัลที่เราได้ รางวัลที่เราเข้าชิงคือรางวัลอะไรคะบอกสปอยค่ะ
รางวัลดาวรุ่งชายครับผม
นี
เออ่
ก็ยังไงก็เป็นดาวรุ่งตลอดไปครับ
ดาวรุ่ง
ก็ดีใจมากครับที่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 เหมือนกับว่า
อืม
ให้เกียรติแม็กเนอะแบบได้ได้ให้เกียรติแม็กแล้วก็ได้มาอยู่ในใน candidate นี้นะครับผมก็ดีใจมากพอรู้ครั้งแรกคือรู้สึกตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่แบบร่วมโหวตให้แม็กนะครับก็ดีใจมากแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับผู้ชนะล่วงหน้าเลยในทุกๆสาขารางวัลเลยนะครับ
เป็นไงไปทำงานต่างประเทศฉ่ำเลย
อ๋อเป็นไงบ้าง
แฟนๆไทยกว่าจะได้เจอ
ช่วงนี้ก็บินบินทีหน่อยครับผม
ใช่ครับก็ ใช่ครับก็สนุกครับสนุกครับก็ได้ไปแต่ละประเทศเนอะก็จะได้เหมือนกับได้เห็นแตกต่างกันไป
ใช่
แล้วก็ได้เห็น energy ของแต่ละประเทศนะครับก็ดีใจสนุกทุกครั้งครับที่ได้ไปต่างประเทศครับผม
ใช่ก็แต่ละประเทศแฟนๆก็จะมีความน่ารักที่แตกต่างกันแต่ว่ารวมๆแล้วน่ารักเหมือนกัน
ใช่ใช่ ครับ ครับ
อ่าแต่ว่าน่ารักที่สุดก็ต้องให้น้องนัทอ่ะ
อืม
เอาอะไรก็ต้องให้อยู่แล้วล่ะครับผม
โอ้ย ต้องให้คนอื่นพูดเราพูดเองไม่ได้
อ่า
เออ
ใช่ไง
อ่าเดี๋ยวเหลืออีกกี่ประเทศนะที่
ครับ
ครับ
เราต้องไป
ครับเหลืออีกสองครับเหลืออีกสอง
เหลืออีกสอง
อ่า
ครับผมก็
บราซิล and เบอร์เบอร์ลินครับเยอรมัน
ใช่ครับก็ถ้าใครสะดวกตามไปที่ไหนก็เรียนเชิญนะครับ
ใช่ ใช่
เรียกได้ว่าในอันนี้ก็เป็นครั้งแรกของการไปแบบนี้
ครั้งแรกออกนอกเอเชียเลยครับผมของผมของพวกเรา
ใช่ใช่ครับ ใช่แบบบราซิลด้วยแบบไกลมากๆครับก็
ครับ
คิดว่าน่าจะเป็นประสบการณ์ที่สนุกครับผมใช่
ที่ดีใช่ครับ
ตื่นเต้นไหมพี่แม็ก
ก็ ตื่นเต้นครับตื่นเต้นครับเหมือนกับตื่นเต้นสำหรับแม็กยิ่งตื่นเต้นเลยเพราะว่าแม็กไม่เคยออกนอกเอเชียเลยครับผมก็ได้ไปแบบยุโรปนะแล้วก็อเมริกาใต้รู้สึกว่า
อืม อืม ใช่
ตื่นเต้นมากครับผมก็จะไปซึมซับเวลาที่อยู่ที่นั่นให้ได้มากที่สุดครับ
อืม
ใช่ใช่ครับจะถ่ายรูปมาฝากคนเยอะๆเลย
จะมี
ใช่ครับ
อืม
vlog มีคอนเทนต์อะไรเปล่าเพราะว่าล่าสุดก็เพิ่งปล่อยมาเนี่ยเก็บคงเก็บไข่
อ่
อ
ไก่อะไรกันม
า
่าใช่ครับ
า
ว้า
ผมก็ได้ความรู้มาคือ ไก่ที่ขันคือไก่ตัวผู้ครับ
<laughs> ใช่ครับผมก็ vlog ก็เป็นแบบ vlog ชิลๆแบบว่าช่วงแบบ
ใช่น่ารักน่ารักเออชิลจริงชิลจริง
ช่วงวันหยุดของเราไปพักผ่อนครับผมไปเก็บไข่เล่นกัน
ครับ ครับผม
ใช่
ก็ใช่แต่ว่าเดี๋ยว
อ่ะช่วงนี้
อืม
ไปก็ก็จะมีแบบฝากมี footage มาฝากทุกคนแน่นอนครับเวลา
ใช
แสดงว่าเราเตรี่ยมรอดูได้เลย
ไปต่างประเทศ
จริงๆมีอีกคลิป
เนอะ
ได้ได้
หนึ่งด้วยนะครับผมก็ฝากทุกคนรอติดตามอีกคลิปหนึ่งด้วยใช่ไม่ได้จบแค่
ใช่ใช่ยังไม่หมดยังไม่หมด
อี พี สอง
ใช่
ใช่ครับ
แต่ว่าช่วงนี้เห็นน้องนัทมีกิจกรรมการปั่นจักรยาน
อืม
ใช่ไม่ชวนเลย
เอา เอา
อยากไปด้วยคือคราวหน้าไปไปล่าสุดเห็นลงรูปเดี่ยวก็เลยบอกว่าเดี๋ยวครั้งหน้าขอถ่ายรูปคู่ด้วยนะชวนพี่ด้วยพี่ไปด้วย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวช่วย เคยเคย ได้ ได
รูปเดียวแต่เขาถ่ายรูปยังไงอะสงสัยว่า
้
อุ๊ย ไม่ไม่น้องนัทจะมีแบบแก๊งแก๊งปั่นจักรยานของเขาครับผมแก๊งปั่นจักรยาน
แกงแกงใช่ <laughs> เดี๋ยวผมเกม
เออ
เดี๋ยวผมเกม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แก้ให้พี่พี่แก้ไม่เป็นไรจักรยาน
ไอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ไอ้ผมไปกับแกงแกงครับใช่
เออหยอกหยอกเราไม่เจอกันนาน
ได้ได้
ใช่แล้วช่างกล้องเราให้ใครถ่ายก็ได้แต่ว่ายังไงก็ไม่ไม่เหมือนคนนี้เลยแล้ว
ไม่ก็คือนัดปั่นจักรยานหนึ่งข้างครับผมอีกมือหนึ่งก็คือถ่ายถือไม้เซลฟี่ปั่นไปด้วยแล้วก็ไม่ไม่ได้
ไม่เขาบินโดรนก็ได้เปล่า
มี
อุ้ย
โอ้ย
บินโดรนเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่แต่แต่ล่าสุดอะรูปเซลฟี่นี่ขับแบบขับแบบมือเดียวแล้วก็ถ่ายอีกมือหนึ่ง
ไฮโซ ครับผม อันตรายนะนะที่อยากห้ามทำนะครับเดี๋ยวพี่ถ่ายให้
แต่ช่วงนี้คอนเทนต์คนใจเขาอยู่แถวสนามบินบ่อย
ใช่ใช่ไม่สนามบินก็เปียโนเนี่ยแหละ
ใช่ปะ สะดวกดีครับร่มรื่นด้วยแบบว่าผมผมชอบไปแถวนั้นเพราะมันแบบอากาศถ่ายเทแล้วก็เอาจริงชอบปั่นจักรยานมากครับช่วงนี้
ใช่ครับ ครับ ครับผม โอ้ยอยากไปที่อากาศถ่ายเทด้วยจัง
ได้ อุ๊ยนี่ก็เดี๋ยวไปเดี๋ยวจะชวนไปแน่นอนครับเคยชวนไปแล้ว
โอเคโอเคโอเคครับ ได้ครับ
แต่แต่พี่แม็กก็มีคอนเทนต์เดียวเหมือนกันนะ
ใช่
เอาเลย
ได้ดูกันอะไรอย่างเงี้ย
ไปอะไรนะครับ
อ่า
ก็มีคอนเทนต์เดี่ยวให้แฟนๆได้ดูเหมือนกัน
อ่า
แม็กไมเดย์เหรอ
เออช่วงนี้เป็นแบบพ่อหนุ่ม
อ๋อ
TikToker เหรอคะ
อืม
โบก็ ช่วงก่อนอันนี้ครับช่วงนี้ก็เริ่มหายหายไปอีกแล้วเดี๋ยวผมจะแต่กำลังกำลังจะมีคลิปลงเหมือนกันครับผมก็เหมือนกับเวลาเราดูเหมือนคอนเทนต์อะไรต่างๆในในในโซเชียลเนอะก็อยากทำบ้างอยากอยากไปที่นั่นบ้างก็เลยแบบก็เลยต้องแบบแล้วก็อยากถ่ายเก็บให้แฟนๆได้ดูด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับก็ยังไม่ค่อยคล่องอะไรตรงนี้เท่าไหร่ครับ
อืม
ใช่ครับถ่ายเป็นอย่างเดียวปกติที่ผ่านมาเนอะตอนเป็นดูมันดีครับแต่ว่าไม่เคยทำอะไรหลังบ้านเท่าไหร่เลยก็รู้สึกว่าติดขัดนิดนึงก็ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆครับ
อืม นี่
ได้ด้วยว่ามือใหม่มันหัดตัดเนาะ
มือใหม่หัดตัดครับ
อืมอุ้ยปรึกษาได้นะครับพอดีช่วงนี้ตัดคลิปบ่อยเหมือนกัน
อะไรนะครับ โบนัสเก่งมากเห็นตัดคลิปทีสองสามชั่วโมงนั่งดูมือถือแบบจนถามไม่ต้องถามว่าแบบโบนัสทำอะไรอยู่อ๋อตัดคลิปอยู่แบบผ่านไปสักพักนึงนัททำอะไรอยู่ยังตัดคลิปอยู่แบบเออจริงๆนะแต่แต่ตัดออกมาได้เนียบมากครับ
ใช่ อ่า แต่ เฮ้ยแต่หลังๆตัดไวขึ้นแล้วครับแต่คลิปที่ตัดนานสุดในชีวิตอ่ะคือคลิปที่ที่ไปทำวาดรูปให้พี่แม็ก
ไวขึ้นครับ ครับ
อันนั้นตัดแบบทั้งวัน
ครับ
เป็นไงตอนตอนไปตัดมันเพราะว่ามันฟุตมันยาวหรอ
นะครับ
อุ้ย
เพราะว่าเป็นคลิปแรกๆที่เริ่มตัด
อุ้ย
<laughs> ก็เลยตัดมือใหม่ไม่ฟุตฟุตเยอะด้วย
จะวนกลับมาอีกปีหนึ่งแล้วนี่
ใช่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้ยเนี่ยคิดหนักเนี่ยคิดยากเลยเนี่ย
เราไม่เจอกันนานมาก
ใช่ใช่ใช่
ตอนเนี้ย ได้ครับ
เออเดี๋ยวขอย้อนถามไปก่อน
ครับ
ย้อนไปเลยนะไกลมากก็คือ
อืม
ครับ
วันเกิดที่ทำเค้กให้น้องเป็นไงคะ
ครับ
อ่า
เค็มไหมหรือว่าหวาน
อุ้ย
โอ้ย
หวานไหมหรือเค็ม
หวานครับเพราะว่ามีมีคนคุมตอนทำอยู่ <laughs> ตอนหวานหวานก็คือบอกพี่แม็กไปแล้วแหละครับว่ารสชาติก็คือเหมือนแบบเหมือนเวลากินเหมือนซื้อร้านเลยใช่เพราะว่า
ใช่ใช่
คือน้าเอากลับมาแล้วก็แบบให้คุณแม่ชิมด้วยแล้วก็แบบคุณแม่ก็ตักไปป้อนพี่สาวอีกแบ่งๆกันชิมนะครับก็
ครับ ครับ
อร่อยครับเพราะว่าถ้าแม่ผมทานได้แปลว่าทุกคนทานได้ครับ
เขาทำสุดฝีมือไง สุดฝีมือครับผมต้องออกมาอร่อย่แน่นอน
ใช
คุณเรียกว่าเป็นคู่แบบ
อยู่
ชอบทำอะไรแบบ ดี ไอ วาย handmade ให้กันหรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่ผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ที่เหมือนกับเราได้ลงลงแรงลงทุนในการทำเนอะลงลงกายลงใจไปครับผมก็รู้สึกว่ามันเป็นมีคุณค่าทางจิตใจครับอะไรเงี้ย
อืม อ่าคนได้รับก็ใจฟูไปด้วยครับ
ครับ
อ่ะแต่ว่าเดี๋ยวก็จะแบบเทศกาลมันก็จะใกล้ปีใหม่แล้วเนอะ
โอ้จริงจริงจริง
นี่พวกคุณมีแบบเตรียมไปทำอะไรกันบ้างไหมหรือว่าเตรียมของขวัญอะไรให้กันบ้างหรือเปล่า
โอ้ยยังไม่มียังไม่มี plan ไปไหนเลยครับอีกตั้งหลายเดือนเนอะ
อืม
นี่อีกตั้งหลาย
ก็ต้องถาม
ไม่
เดือนใช่ใช่ยังไม่มี
ก่อนไงแบบแม็กนัดบินแต่ต่างประเทศพวกผู้ที่ไม่ได้เจอเลย
plan ยังไม่มี plan ครับ
โอ้ย
<laughs> ยังไม่มี plan ครับก็ยังไม่รู้เลยว่าจะไปไหนกัน
อืม ใช่
ใช่
ครับแต่ก็ถ้าอยู่ไทยก็ดีแบบพี่ๆจะได้แบบอยู่ด้วยกันไม่ต้องคิดถึงไงเดี๋ยวแม็กนัทเดี๋ยวพี่ๆบอกแม็กนัทหายไปไหนอีก
ครับ ใช่
ก็มีแต่แบบว่ากิจกรรมที่แบบว่าอาจจะแบบเจอแฟนๆไม่ได้เยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอย่าง
อืม อ๋อใช
ล่าสุดก็แบบไปทะเลไปอะไร
่
อุ้ยแต่แต่ละพลาดไม่ได้ล่าสุดที่พวกคุณไปญี่ปุ่นมาใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับใช่ใช่
ครับ
มันเป็นยังไงหรอเก้าอี้มันนั่งแล้วมันมันล่มเอียงหรือว่ามันยังไงพี่แม็ก
อืม เก้าอี้
อันไหนนะ
เก้าเก้าอี้อัน
เก้าอี้
ก็อ๋อ
ไหน
เรามันไม่มั่นคงหรอมันเลยต้องไปพิงเขาอะไรอย่างเงี้ยหรอมา
คือคือมันมันมันยังไงอะครับมันไม่อยากอยู่ห่างเกินไป คือมันจะไม่มั่นใจอะไรเงี้ยครับผมก็มีอยู่ข้างๆดีกว่าครับ
เออ
อืม
แล้วพี่แม็กมันเป็นยังไงมันแบบนิดนึงต้องขอจับนิดนึง
ใช่ใช่ขอแบบเท้าหน่อยขอเอียงเอียงเอียงโดนหน่อยก็
เออ
นั่นน่ะสิผมก็ นะจนจนแรกๆผมไม่ได้สังเกตตัวเองนะแต่พอแบบผ่านไปสักพักหนึ่งจนแฟนๆแบบว่าเอาอีกแล้วนะพี่แม็ก
เอ
อะไรอย่างเงี้ยแต่ผม
คืออะไรกลาง
อ
ก็รู้สึกว่าเออ
อาณาเขตเหรอ
ครับผมการอาเขตครับ
ใช่เพราะว่าแบบมีคนแอบถ่ายคลิปมาคือแบบไม่ได้เพราะแบบพี่แม็กแบบ
อืม อ๋อ
อ๋อนึกออก
เขา
คุณรู้แล้ว
แล้วนึกออกแล้วกินข้าวนี่กินข้าวอยู่กินข้าวอยู่
พี่แม็กก็จะแบบขอ
มีอยู่
กิน
จับนิด
คนเดียวมีอยู่คนนึง
ข้าวอยู่กินข้าวอยู่กินข้าวอยู่
นึง
ถ่ายเก่งมาก
ก็อิ่มแล้วแล้วก็นั่งพิงไงก็ซบนิดบ้างนิดหน่อย
ใช่
เออทำไมอาหารมันย่อยด้วยวิธีนั้นล่ะ
ครับ อ๋อก็เขาเรียกว่าทำให้เหมือนกับเอ่ออาหารเข้าไปในลำไส้ได้ดีขึ้นครับ
เอาอันนี้คือวิธีวิธี
อื
วิธีวิธีครับผมทำให้แบบจางอาหารแบบเค็มๆหรือคาวทำให้มันหวานได้ครับ
ม โอ้
นี่ทำให้เราไม่ต้องทานของหวานเพิ่มจะได้รักษาหุ่นไปในตัวครับ
เออ
นี่อ๋อทฤษฎี
โอ้ยวิธีนี้ดีเว้ย
ครับ
ทฤษฎีใหม่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ทฤษฎีแน่น
ครับ
อืม
มันมันดีไหมมันแบบมันไปแบบญี่ปุ่นมันหวานนะ
ใช่ก็ดีครับดีครับหวานนะเดี๋ยวต้องต้องต้องลองไปรอบหน้าดูซิว่าเดี๋ยวจะหวานเหมือนเดิมไหม
ก็
แล้วรอบหน้าพี่ต้องหามือถ่ายมือเดิมหรือเปล่า
อะไรนะครับ
มือถ่ายมือเดิมหรือว่าจะได้เห็นคลิปอะไร
มือโอ้ยมือเดิมอันนั้น
อุ้ย ครับเฮ้ย
ถ้าถ้าเขามาด้วยนะทุกคนมีคลิปอยู่แน่นอนครับแต่ว่า
ครับ ใช่ใช่ครับ
ถ้าไม่ไม่มาพวกเราก็อาจจะต้องถ่ายกันเอง
ครับ
เออ
ครับผมแต่ว่าเดี๋ยวจะมีมาฝากแน่นอนครับ
เออ
เรียกได้ว่าพอแบบอยู่กันนานมันแบบ
อ่า
ครับ
ติดที่ต้องอยู่ใกล้ๆกันหรือเปล่า
โอ้มันก็ต้องแบบก็รู้มือกันที่สุดครับผมรู้แบบรู้รู้ข้อรู้ข้อแบบ
ใช่แบบรู้แล้วว่า
กระดูกจังหวะข้อไหนที่แบบว่าจับ
เออ
ข้อไหนยาวเท่าไหร่แบบถนัด
พอดี ใช่ครับ
เออ
อะไรยังไงรู้หมดแล้ว
ใช่ใช่ครับประมาณนั้นนะ
รู้ใจกระตุกเหรอคะไม่รู้ใจเหรอ
อุ้ยใจนี่อื้อหืออันนี้ใหญ่พูดครับผมรู้อ้าปากปุ๊บรู้เลยว่าต้องการอะไรหันมามองหน้าก็รู้แล้วครับผมนี่นี่นี่ต้องการจะตอบมาตอบ
อืม อ่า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 
เออ
เลย
ว่า อ๋อโอเคใช่อุ้ยรู้ใจจริงด้วยจะจะจะตอบทุกคนพอดี
ใช่ครับ
เรียกได้ว่าแบบรู้ใจจริงๆนะเพราะว่าขนาดทานอาหารอะไรอย่างเงี้ยก็ยังมีคนถ่าย
อืม
moment มาพี่แม็กก็คือจะเขาคอยสกรีนอาหารน้องนัททุกอย่างน้องนัทแค่เคี้ยวอย่างเดียว ก็คือ
ไม่เขาอะไรเขาดูเพราะว่ามีกุ้งหรือเปล่าก็เลยเช็ค
ใช่ใช่ใช่
ไม่
ให้
ก็ต้องเช็ควันนี้นะ
แต่เขาดูด้วยนะว่าแบบปลามีก้างไหมอะไรอย่างเงี้ยคือคุณแค่ตักใส่ปากอย่างเดียวเลย
ใช่ไหมเขาเป็นคนทำอะไรประณีตเขาละเอียด
ก็ คนที่เคยโดนก้างติดคอแล้วจะรู้ไงว่าไม่อยากให้ให้ให้โดน
อืม อ่า
ใช่ครับ
รู้ไหมอะมันเจ็บเหรอคะ
เจ็บครับมันเจ็บมันแบบแทงเข้าไปในแบบคอมันเจ็บครับผมไม่อยากให้โดนเจ็บ
อ๋อ ไม่อยากให้น้องเจ็บ
เจ็บที่ใจอย่างเดียวก็พอครับ
โอ้ยกินน้ำตามเลย <laughs> หายเจ็บแล้ว
เราก็ไปเรื่อยกันนะ
แหม
เออ
ครับ
อ่ะแล้วนี่แบบเราจะมีโอกาสได้เจอคุณในอะไรยังไงบ้างไหมที่ไทยเนี่ย
เออ อ่า ครับผมก็ เราก็มีผลงานเพิ่งเปิดตัวไปนะครับผมก็ให้ทุกคนได้รอติดตามในภายในปีหน้าแบบช่วงไตรมาสแรกแน่นอนครับผมก็ครูวิซันกับน้องเหนือกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ
ครับ ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ได้ยินข่าวว่า
แต่ อืม
ว่า
เออ Two Worlds ก็จะมีการแบบไป
ว่า ใช
อ๋อถูกต้องฮะ
เออ
่ครับผม
Two Worlds ก็จะมาฉายใน ฟรี ที วี แล้วนะทุกวันอาทิตย์ครับผมเริ่มวันที่หกตุลาคมนี้นะครับก็ที่ทางช่องอมรินทร์ทีวี
อืม
เอช ดี ครับ
ใช่ครับ
ก็ฝากฝากด้วยนะครับทุกคนก็ได้กลับมาดูแล้วก็ทาง YouTube กองทัพ Channel ด้วยครับ
ใช่แบบว่าแบบเวอร์ชันแบบ uncut ย้อนหลัง
ใช่ใครที่ยังไม่ได้ดู อยากให้ทุกคนมาดูครับและใครที่ดูแล้วก็อยากให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ครับเห็นเขาบอกว่าทางแบบทาง
นะ
YouTube เวอร์ชันจะมีแบบบางฟุตที่แบบเพิ่มเข้ามาด้วยครับอันนี้ก็ต้องรอติดตามว่าความพิเศษจะเป็นยังไงนะครับ
อ่า ว้าวว้าว ใช่ครับผมมาดูไปพร้อมๆกันอีกรอบหนึ่งนะครับ
อืม
อ่าส่งความรักให้ฮาร์ดบีทหน่อยสิสุดท้ายละ
ครับ อุ้ยอยากเข้าไปทั้งตัวอยากเข้าไปในกล้องเลยฮะเพราะว่า
ฮาดิส เออ กระแทกออกไปเจอฮาดิสเลย
ความรักผมมีให้เยอะมากๆครับ
อยู่กับน้องนัทพอแล้ว
จริงๆก็คิดถึงทุกคนมากครับแบบบางทีก็ แบบมาไม่ได้มามาบ่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าจริงๆเราคิดถึงทุกคนมากเนอะแล้วก็ดีใจที่ทุกคนจะคอย support แล้วก็รักทั้งแม็กซ์แล้วก็น้องนัทต่อมาครับผมก็ขอบคุณมากๆนะครับรักทุกคนมากครับ
ใช่ครับผม ใช่ก็ขอบคุณทุกคนที่ support พวกเราเสมอเลยนะครับอยู่ใกล้กันไปนานๆเลยครับ
ใช่ใช่ครับ ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ให้น้องนัทพูดจบก่อน
ภาพนิ่งนะคะกล้องนี้นะ กล้องนี้ก่อนนะคะ